สวัสดีครับพี่น้องพบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยกับช่อง
สวัสดีจ้า
สองผู้เฒ่าพากิน Channel พี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บๆกันเมนูหลากหลายแม่บ้านนั่นกันออกมาพี่น้อง
ที่เฒ่าผู้เฒ่าจะพามากิน แกงมันใส่ปลาทูจ้ะ ผัดหน่อไม้ส้มใส่เนื้อ ปลากรอบ ปลาร้าผัด ทรงเครื่อง
แกงผักกาดเฮากรอบ
กะทิแตงไทยสวยง่ายๆพี่น้อง
มาลองมาแซ่บกันครับผม กับข้าวกับ
หลายอย่างมื้อนี้
ตำทีน้องพี่น้องเนาะ
อยากหยังเลือกเอาเลยจ้ะ
บ้านๆเฮา
นี่แหละอาหารพื้นบ้าน
เนี่ยพี่น้องของแท้ แกงมัน
มันนี่ไปคนมาจากฝั่งห้วยพี่น้อง ว้าวตัว
เหนียวจวด ขอบคุณครับ
หอม
เด้อเนาะ
เหนียว ยุบยุบ มันสิว่างซ้อนหั่น
เด้อ ผักกรอบๆพี่น้องนะ
ปลาปิ้งหอมๆ อาจจะวงโทรศัพท์เกือบบ่ได้กินพี่น้องไปสองคนทุ่มๆ
มาครับ
ถ้าชวนหมู่ไปลอยกระทง จับ
แซ่บหลายพี่น้อง จวดเนาะ เฮ้ยพี่น้องต้มน้ำงอน
ปลาปิ้งดิ หมกปลา
กินนี่ใส่ผักนะพี่น้องนะ
ผักก็มาสม จะน่าแซ่บๆ คันได้กินอันใดก็หันหลังบ่ได้
แซ่บทุกคำพี่น้อง ปลาร้าสับทรงเครื่อง
เบิดจะได้เฮ็ดไว้อีก ตัวปลาร้าเฮาเฮ็ดไว้แต่ปีกาย เปิดออกงามๆ พี่น้อง
งามสวย
จะปลาขาว ปลากรอบก็บักพริกอ่อน
จากทั้งนี้ จากการทั้ง บอกว่า ผักกรอบๆ เข้ากันครับ
เสียง เหมือนว่า กุ้งตัวนี้ เอาบ่ พริกหวาน แบบแซ่บ สดใส สดใส เพิ่นมีของหวานหวา
พี่น้องกันนัวครับ เนื้อคือหวานห้อง นี่จะโตเยอะ เอาแบบนี้
เข้าอยู่บ่
เอา
หวาน
ว่าปลาอีเสียแซ่บเรื่อง
อร่อย บาดนึง ของแซ่บอยู่นี่เนาะ สิเฮ็ดไว้ให้อีกดอก
เมื่อจับน้องเลย แซ่บหลาย
เป็นที่ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง พริก
ต้มหมู
นี่ครับ เจอพริกหวานจ้ะ กินดังระบาด
ว้าวางลง
ที่จามพี่น้องมันขึ้นดัง
ครับเหรอ ข้าวให้เหลือเลย
มันสิซับพัดไว้ให้
ตอบรับใจของ พัก
ยกอะไรพี่น้องดูความ
พักเนาะ
เฮ็ดเอาเองจัดเต็มเลยมันสิซับพัดไว้ให้
กะทิแตงไทยของนะ ต้นกัน ครับเหรอ ข้าวให้เหลือเลย ตอบรับใจของ พัก
ยกอะไรพี่น้องดูความ
พักเนาะ
เฮ็ดเอาเองจัดเต็มเลย
กะทิแตงไทยของนะ ต้นกัน
พี่ กินถ้วย
มันตัดใจว่าท่านไหนเนาะ แซ่บหลายครับ คุยใส่กะทิแตงไทยพี่น้องมา
อันนี้แห้งแซ่บ
ไปเลยน้อง มามามา ละมุนลิ้น หอม
น้ำกะทิเราเองเงินได้ก็แซ่บพี่น้อง ถูกปาก
หอมหวานพี่น้องมา หวานแบบพอดี งามๆเลย
หอมหวานแบบละมุนคือ FC เลยดิ
อื้อหือ
บ่ พอ พอ
แม่บ้านบอกพอพี่น้อง
ตั้งนี่โรยกัน
ครับ แซ่บหลายพี่น้องมื้อ
สุดยอด ไปเฮ็ด เอาไปเลย อิ่มข้าวแล้วพี่น้อง กินได้ส่ำนั้นของหวาน
แซ่บ ครับผมก็แซ่บๆเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มนำกันทุกผู้ทุกคนพี่น้อง ครับ ขอขอบคุณเอฟซีผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพี่น้อง ช่องสองผู้เฒ่า Channel ก็ขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ครับผมก็ EP นี้ก็แซ่บๆเหมือนกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สองผู้เฒ่านำเด้อครับพี่น้อง ก็ดูแลกันไปเนาะ เบิ่งแยงกันไป ก็ EP นี้ก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ครับผม พบพ้อกัน EP หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า